ถ้าคุณเป็นนายจ้าง คุณปรับค่าแรงหกร้อยปรับเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ทันที หรือตามที่คุณหาเสียงเนี่ย คือคุณเนี่ยกำลังทำลายเศรษฐกิจทำให้คนตกงาน นักลงทุนที่ผ่านการประชุมเอเปก ที่จะเข้ามาประเทศไทยซาอุดีสามแสนล้านที่มาลงทุน อีกหลายประเทศที่มาลงทุน เขาชะงักหมดถ้าคุณพูดอย่างเงี้ยใครจะกล้ามา ถ้าจะหาเสียงอะไรก็แล้วแต่ผมไม่เคยที่จะก้าวล่วงนโยบายของใครทั้งสิ้น แต่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับ ความหายนะทางเศรษฐกิจทางแรงงานเนี่ยผมต้องพูด หาเสียงสนุกแบบนี้ไม่ได้ หาเสียงต้องมีวุฒิภาวะ หกอ่าผมถามคำว่าคุณหาเสียง คุณอยากให้เป็นเหมือนปีห้าสี่ สามร้อยบาทเพื่อคุณถล่มทลายในการได้คะแนนเสียง แต่คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังโยนระเบิดให้กับเจ้าของกิจการกำลังโยนระเบิดเวลาให้กับแรงงานที่จะตกงานอีกเท่าไหร่ คุณต้องค่อยๆปรับตามสภาพ และคุณอย่าหาเสียงโดยเอาภาคเอกชน มาเป็นตัวประกันอย่างนี้ ถ้าคุณหาเสียงอย่างนี้คือคุณให้เอกชนจ่ายตามที่คุณหาเสียง แต่คุณได้คะแนนเสียง อย่างนี้มันไม่ถูก วันหนึ่งเนี่ยมีหกร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยพันหนึ่งมีหมด มีตั้งร้อยกว่าอาชีพ แต่ถ้าเกิดหกร้อยบาทโดยไม่ต้องผ่านการทดสอบฝีมือแรงงานไม่ผ่านการ skill เนี่ย คุณคิดดูว่าแรงงานต่างด้าวจะทะลักเข้าประเทศไทยเท่าไหร่ แล้วมีงานให้เขาไหม ถ้าคุณคิดอย่างนี้คือคุณกำลังทำให้ประเทศ หรือเศรษฐกิจ นักลงทุน หรือคนตกงานอีกหลายล้านคนเลยนะ ถ้าคุณคิดอย่างนี้ การปรับค่าแรงมันปรับอยู่แล้ว แต่มันปรับเป็น step อย่างที่ผมปรับล่าสุดช่วงโควิดเราก็ปรับไม่ได้ มีแต่ประคับประคองให้นายจ้างอยู่รอดลูกจ้างอยู่รอด แต่ช่วงที่หลังจากโควิดหายเราก็ปรับตามภาวะเงินเฟ้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าจะปรับเป็นหกร้อยบาทภายในปีเจ็ดสิบอีกห้าปีข้างหน้า ถ้าปรับตามภาวะเงินเฟ้อปรับตามหลักเป็นจริงเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเศรษฐกิจดี นายจ้างเศรษฐกิจเศรษฐกิจดีจะปล่อยให้ลูกจ้าง หนีไปทำที่อื่นไหม เขาต้องเพิ่มค่าแรงเองป่ะ โบนัสต่างๆ เขาต้องเพิ่มไหม ถ้าไม่เพิ่มเขาต้องเสียคนดีๆของเขาออกไป นี่เอกชนเขาเก่ง เขาเก่งเขาบริหารเก่งอยู่แล้ว นักธุรกิจเจ้าของกิจการเนี่ย กว่าที่จะสร้างรากสร้างฐานธุรกิจมาถึงวันนี้ได้เนี่ย มันยากเย็นแสนเข็ญนะเขามีต้นทุนทุกอย่างเขารู้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเกิดมารวยเลยเนี่ย คุณไม่รู้เนี่ยว่าระบบบริหารเป็นไง คุณรู้ระบบกระบอกเงินเดือนพนักงานบริษัทไหม สมมติคุณเคยรับเงินเดือน ปริญญาตรีหมื่นห้าหมื่นแปด ทำงานไปสิบปี เงินเดือนมันเป็นสองหมื่นห้าอยู่ๆคุณปรับสองหมื่นห้าคนเข้ามาใหม่สองหมื่นห้าเท่ากับคุณ ก็บอกเงินเดือนในบริษัทเพี้ยนเลยไหม จะอยู่กันอย่างไร
ของบ้านเราแล้วแต่ทำไมคนทำงานเขาถึงได้เงินเดือนน้อยจังครับพี่ซัน
มันเป็นตาม rate ค่าแรงนะ ค่าแรงขั้นต่ำของบ้านเราอะ
แล้วทำไมเราถึงจ่ายเงินเดือนพนักงานคนละห้าหมื่นไม่ได้
ถ้าจ่ายห้าหมื่นนะรับรองว่าเจ๊งเลย
เจ๊งเลยอะ
เจ๊ง
สามหมื่นก็ได้อะ
เจ๊งไง
งั้นเราจะจ่ายพนักงานหน้าร้านเงินเดือนสามหมื่นได้ยังไง
สมมตินะเราขายกาแฟแก้วละสามร้อย สี่ร้อยบาทวันหนึ่งเราขายได้สักพันแก้วเราคิดว่าเราจ่ายพนักงานคนหนึ่งอะห้าหมื่นได้นะเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องอยู่ว่าค่าแรงในตลาดอะมันเท่าไหร่
ผมจะบอกเลยว่าถ้าเราอยากจะจ่ายเงินเดือนพนักงานมากขึ้นอะ จี ดี พี บ้านเรามันต้องสูงเลย
เออประเทศไทยคนจ่ายชานมได้แค่เนี้ยหกสิบเจ็ดสิบอะมากกว่านี้เขาก็ไม่ซื้อกันอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้ว่าคลิปเราจะลงเมื่อไหร่แต่มันใกล้เลือกตั้งแล้วใช่ป่ะถ้าเลือกก็นอกจากคนดีแล้วเนี่ยเราต้องดูด้วยว่านโยบายทำให้ประเทศเรามีรายได้มากขึ้นได้ไหมจะมาแบบว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแล้วยังไงเราหารายได้ให้ประเทศยังไง
สุดท้ายขึ้นค่าแรงอ่ะคนซวยคือผู้ประกอบการนะเขาทำสิ่งที่เขาทำได้คืออะไรรู้ว่า
นะ เออ ปลดพนักงานออก
หนึ่งปลดออกไม่สองก็คือขึ้นราคาสินค้า
อืม
สุดท้ายในตลาดคุณคุณได้เงินเดือนสูงขึ้นใช่ไหมแต่ละคนอะรัฐบาลประกาศขึ้นค่าแรงใช่ปะแต่สุดท้ายคุณก็ต้องจ่ายเงินออกจากกระเป๋าเพื่อซื้อสินค้าราคาแพงขึ้นเพราะผู้ประกอบการเขาอยู่ไม่ได้ไงสิ่งที่คุณทำถ้ามันไม่ครบวงจร
อืม